น้องสุดสวยทำอะไรคะ น้องสุดสวยทำอะไรคะ โอ้แต่งตัวแต่งตัวโอ้ น้องสุดสวยแต่งตัวเหรอคะ อือหือดูสิแต่งตัวทำอะไรเอ่ย อ๋อ มาเที่ยวสุดสวยแต่งตัวมาเที่ยวสวนหย่อม แล้วก็มาแต่งตัวเนี่ยนะ อ๋อหนูสวยอยู่แล้วลูก สวยจริงๆสวยจริงๆเหรอใครคิดดูซิสวยจริงๆเลยนะดูสิ น้องสุดสวยรักสวยรักงาม รักสวยรักงามจังเลยสาวน้อย ถ้าอยู่ที่ไหนที่ไหนสวยๆก็สวย แต่งงานแต่งตัวนะ สวยๆแต่งตัว แต่งตัวจริงๆเลย โอ้โห แต่งตัวได้ทุกเวลา เชิญดูเลยนะคะสวยๆชอบแต่งตัว ก็สวยๆน่ารักอ่ะ ก็สวยๆรักสวยรักงาม สวยๆรักสวยรักงาม ดูสิคะดูสิคะ โอ้เลียแข้งเลียขาเลียตัว แต่งตัว นั่นนั่นนั่นอ๋อ แหมดูซิดูซิ โอ้โห ดู น้องสุดสวย น้องสุดสวยแต่งตัวจริงๆชอบมาก น้องสุดสวยบอกน้องสุดสวยขอสวยสวยทุกเวลาสวยตลอดเวลา <laughs> อยู่ที่ไหนสวยๆก็สวยได้ สโลแกน น้องสุดสวยอยู่ที่ไหนก็สวยได้ค่ะเอ้ย โอ้โหสวยจริงๆเลย เป็นไงคะ โอ้โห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  ดูสิดูสิ น้องสุดสวยทำความสะอาดทั่วร่างกายเลย ชอบมาก น้องสุดสวยชอบเลียขน เพราะชอบมากๆเลย น่าน่าน่าเลียหางแล้วโอ้โหเลียหางใหญ่เลย เลียหางใหญ่เลย น้องสุดสวยเลียหางใหญ่เลย ได้ยินเสียงนกร้องเห็นนกบิน หูตั้งเลย หูตั้งเลย อ๋อเลียต่อขอเลียต่อ โอ้โหเก่งนะเนี่ยเรา นั่นแน่เห็นได้ยินเสียงนกละ หูตั้ง แต่ยังไม่เลิก น้องสุดสวยบอกขอแต่งตัว ชอบแต่งตัวมาก น้องสุดสวยชอบแต่งตัวมาก ดูสิคะ ดูสิคะ โอ้โห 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 แต่งตัวใหญ่เลย น้องสุดสวยชอบแต่งตัว มีความสุข รักสวยรักงาม น้องสุดสวยทำความสะอาดร่างกายตัวเองใหญ่เลย ดูสิเนี่ย ทำความสะอาดร่างกายแต่งตัวกันใหญ่เลยเนี่ย โอ้โห <laughs> น้องสุดสวยท่าอะไรกันเนี่ยแต่งตัวท่าอะไรคะเนี่ย ท่าอะไรคะ ยกแข้งยกขา ทำท่านี้เลยเหรอลูก อล่างฉางไปไหมคะ <laughs> น้องสุดสวยแต่งตัว โอ้โห เรียกขนใหญ่เลย ทำความสะอาดใหญ่เลย มีความสุขจังเลยนะคะ เสียงนกก็ร้อง สุดสวยก็ฟัง แต่สุดสวยก็ขอแต่งตัวต่อ ดูสิ ท่าแต่ละท่าของน้องสุดสวยเขา ท่าแต่ละท่าของน้องสุดสวย โอ้โห นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ท่าแต่ละท่า น้องสุดสวยขอสวยตลอดเวลา ชอบมาก ชอบทำความสะอาดแต่งตัว รักสวยรักงาม รักสวยรักงามจริงๆเลยนะคะเนี่ย โอ้ย ดูเลยลูกสาวใครเอ่ย ลูกสาวใครคะเนี่ย ดูดิ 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 โอ้โห โอ้โห แต่งตัว ฟังเสียงนกร้องไปด้วย แต่งตัวไปด้วย ฟังเสียงนกร้องดูสิ พอไหมคะ พอไหมคะ สุดสวยดูดิ สุดสวยแต่งตัวใหญ่เลย โอ้โห สวยไหมคะเนี่ย สวยแล้ว น้องสุดสวยสวยแล้วค่ะ น้องสุดสวยสวยแล้วค่ะ นั่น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  น้องสุดสวยแต่งตัวใหญ่เลย ไม่ยอมเลิก <laughs> น้องสุดสวยแต่งตัวไม่ยอมเลิกเลย รักสวยรักงามจริงๆด้วย โอ้โห ดูสิเนี่ย น้องสุดสวยรักสวยรักงามจริงๆ นั่นนั่นนั่น สวยแล้วค่ะ สวยแล้วค่ะ น้องสุดสวยสวยแล้วค่ะ โอ้โห ทำความสะอาด อย่างนี้เป็นหลักฐานเนี่ย เชื่อถือได้ว่าน้องสุดสวยรักสวยรักงามจริงๆเลย ไม่ว่าน้องสุดสวยอยู่ที่ไหนน้องสุดสวยก็มีเวลาแต่งตัว ชอบมาก ชอบสุดๆด้วย เก่งเก่งเก่ง น้องสุดสวยแต่งตัวใหญ่เลย มีความสุขมากเหรอคะ โอ้โห ดูสิ ดูสิ มาสวนหย่อม นึกว่ามาทำอะไร มานั่งแต่งตัวในสวนหย่อมเนี่ยนะ โอ้ เนี่ยหางของน้องสุดสวยยาวยาว หางของน้องสุดสวยยาวยาวจังเลย อ๋อ น้องสุดสวยชอบทำความสะอาด รักสวยรักงาม ดูสิเนี่ย โอ้โห ยังไม่เลิกแต่งตัวเลย ชอบมาก น้องสุดสวยชอบแต่งตัวมาก ดูสิ โอ้ แน่ นั่นแน่ โอ้โห รอบทิศ แต่งตัวทั้งตัวเลย โอ้โห ชอบมากๆเลยเหรอคะ ก็หนูสวยใช่ไหมคะ หนูอยากสวยใช่ไหมคะ เพราะหนูชื่อสุดสวย ชื่อน้องสุดสวยก็ต้องแต่งตัว